สนับสนุนโดย บริษัทไทม์เดคโคคอร์ปอเรชั่นจำกัด ผู้จัดจำหน่ายนาฬิกาแบรนด์เนมชั้นนำจากทุกมุมโลก เชนไรกำจัดปลวกยุง มด แมลงสาบ
เสน่ห์ของ เอ็ม เอ็ม เอ ครับเป็นเอ่อเป็นสำหรับแบบว่ารวมศิลปะการต่อสู้ครับครับ Mixed Martial Art ทั้งมวยไทย คาราเตยูโด มวยปล้ำ เอ็ม เอ็ม เอ คือรวมทุกอย่างครับ เพราะว่าแต่แต่แต่ผมคิดว่าในนั้นคือ มวยไทยครับ ดีที่สุดแล้วครับ
เสน่ห์ของ เอ็ม เอ็ม เอ ผมว่าเป็นมันเป็นกีฬาที่ มันใช้หัวใจครับผม
รู้สึกภูมิใจนะที่ผมผมได้ ในได้ในได้นำไอ้ไม้มวยไทย เรามาได้สู้ในกรงแล้วก็แมนสามารถได้เป็นแชมป์และสามารถที่ทำให้เด็ก หรือรุ่นน้องๆและเพื่อนๆที่มีมีโอกาสที่จะมามีโอกาสได้มาชก เอ็ม เอ ต่อไป ผมมีชกวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาที่เมืองไทยที่ เมืองทองธานี นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ไปป้องกันแชมป์ที่เมืองไทย ก็มีการเตรียมพร้อมเต็มที่เกินร้อยละ
ในฐานะที่ เอ็ม เอ็ม เอ ค่อนข้างใหม่สำหรับประเทศไทยเสน่ห์มันอยู่ที่ไหนยังไง
ทางเราเพิ่งพานักข่าวจากบ้านเราไปดูกัน
ครับ
พากันไป สามสิบ กว่าคน
ผมรู้ทำไมผมรู้
อ่า พ่อไปด้วย
เออ
<laughs> แล้วตอนแรกผมก็เตรียมรถเมล์กลับโรงแรมสองรอบ
ครับ
ผมกลัวเขาจะเบื่อกันอะไรกันใช่ไหมผมไม่แน่ใจ
อ๋อหมายว่าดูไม่จบแล้วกลับก่อน
ดูไม่จบเพราะเขาไม่ใช่แฟน เอ็ม เอ็ม เอแต่ตอนไปแล้วเนี่ยเขาอยู่กันถึงจบ
ครับ
feedback ที่ผมได้มามากที่สุดเลยนะฮะก็คือว่าคนตอนแรกกันนึกว่ามันเป็นรุนแรง นึกว่ามันเถื่อน แต่ตอนเขาเริ่มดูแล้วเนี่ยเขาเริ่มเฮ้ยมันไม่ใช่เนี่ยมันคือมันใช้เทคนิคกันหมดเลยนะฮะแล้วกีฬานี้มันแตกต่างจากมวยไทยก็คือว่ามันสามารถแพ้ชนะได้หลายวิธี
อืม อืม
มันเหมือนกับเล่นหมากรุกนะครับมันปุ๊บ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 มันมันเปลี่ยนไปตลอดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาเลย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้
แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากที่สุดเป็นเอ่อกีฬาปลอดภัยมาก ถ้าเกิด you เอ่อ compare เอ่อแบบกีกีฬาอื่น
เปรียบเทียบ
เอ่ออุบัติเหตุหรือว่าคนตายหรือว่าเอ่อบาดเจ็บ
บาดเจ็บ
นี่เป็นเอ่อเอ่อเสมอกันกับ เอ็น บี เอ อี พี แอล ทุกสปอร์ตครับ
เสมอกับบาสเลยเหรอ
ครับเพราะว่านี่เป็นกีฬามีมีกฎหมายแรง
มีกติกามีกฎหมายเยอะ
กฎหมายเยอะกติกา แล้วก็เอ่อคนที่เข้าเวทีจะเป็นระดับสุดยอดมันไม่ใช่เข้าแบบนี่นี่นี่ไม่ใช่เป็น street fight ใช่ครับ
ทุกคนเป็นมืออาชีพ ทุกคนฝึกศาสตร์การต่อสู้มากกว่าหนึ่งแขนงด้วยซ้ำ
ครับ
ใช่ครับ
เพื่อจะทำเข้าทำการแข่งขัน นี่คือเสน่ห์ของมัน
ครับ
มีความภูมิใจอะไรเป็นพิเศษไหมครับ วันนี้มันจะเกิดขึ้นในแผ่นดินของมวยไทยที่เป็นศาสตร์หลัก ที่นักมวยทุกคน
สิ่งสิ่ง
ผมว่าเกือบทุกคนเลยนะที่ที่เข้าไปอยู่ในแข่งขัน
สิ่ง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 ที่ผมมีความสุขมากที่สุดก็คือว่าตอนที่ผมไป Evolve เมื่อ เจ็ดเดือนก่อน
ครับ
แล้วผมไปคุยกับพวกนักมวยไทยที่นั่นเขาบอกว่าโอ้ยพี่สุกี้ผมว่าทำยาก
อืม
แล้วตอนที่ผมเจอเดชดำรงตอนนี้เนี่ย
ครับ
เราว่าผมไปเจอยอดสนั่นที่สิงคโปร์มาผมดูสายตาเขาแล้ว
ศิษย์ยอดธงครับ
ฮะเขาแฮปเขาแบบโอ้ยขอบคุณพี่ขอบคุณที่มันจะเพราะเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะได้มาชก ในบ้านเรา
ครับ
นะฮะเดชดำรงเนี่ยวงการ เอ็ม เอ็ม เอ รู้จักเขาหมดทั่วโลกแต่คนไทย กันเอง
อาจจะไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
อ่า
นะแล้วเขาก็
ต้องย้อนกลับไปหลายปีสมัยที่เขาต่อยลุมพินีเป็นแชมป์สามสมัย
ครับครับ ครับ อ่า ครับสามสมัยครับ
อันนั้นอันนั้นรู้จักแต่พอเขาอายุมากขึ้นเขาก็ไม่อยู่ในวงจรของมวยไทย
ครับ ครับ ครับ
อีกอย่างหนึ่ง เอ็ม เอ็ม เอ มันเกี่ยวกับเอ่อเทคนิค
ครับ
ถ้าเกิดอยู่มีประสบการณ์เยอะสำหรับเวที
อืม
experience เหมือนแบบเอ่อเดชดำรงเขาชก สี่ร้อย กว่าครั้ง
ครับ
เขามีประสบการณ์เขาใช้ใน One Championship ได้
ครับ
เอ่อมันไม่เกี่ยวกับแค่ใช้พลังอย่างเดียวใช้เทคนิค
อืม
ใช้สมอง
อืม
ใช้ประสบการณ์
วันที่ ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่
ครับ
Impact Arena เมืองทองธานีมีเก้าคู่
ครับ เมืองทองธานี มีเก้าคู่กับร็อกคอนเสิร์ตระดับยักษ์สองอัน
Big Ass Body Slam
Body Slam ครับผม
เอ่อมีมวยไทยต่อยกี่คู่
มวยไทยจะมีคนไทยขึ้นทั้งหมดห้าคู่ห้าคนมีใครมั่งนะชาตรี
คู่ เอ่อมีเดชดำรงยอดสนันชานนท์พงศิริ แล้วก็เอ่อบุญรัตน์
โอเค
อืม
หนึ่งในนั้นคือเดชดำรงจะเป็นการป้องกันแชมป์
ครับ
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 สตรอเวทของเขาครั้งครั้งที่สอง
ครับ ครับ
ครับ
เขาจะป้องกันกับคนญี่ปุ่น
อ่า
ที่ไม่เคยแพ้แชมป์โลกจากญี่ปุ่น
อ่า
ชื่อโยชิตากะไนโต
ใช่
ต่อยมากี่ครั้งแล้ว
สิบครั้ง
ใน เอ็ม เอ็ม เอ นะ
ใน เอ็ม เอ็ม เอ
ผมก็ถามเขาทำไมถึงเลือกคน
สิบศูนย์
โอ้ย ten zero เลยเหรอ
คน
สิบ ศูนย์โอ้แล้วแชมป์ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดชเดชดำรงต่อยไม่ถึงสิบนี่เหรอในนี้เขาต่อย
เป็น หก หก ศูนย์ หก ศูนย์
หกครั้งเป็นแชมป์ในการต่อยห้าครั้ง
ใช่ แชมป์โลกกับญี่ปุ่นแชมป์โลกกับเมืองไทย
มาเจอกัน
มาเจอที่ Impact Arena ที่กรุงเทพครับ
เราเลยจำเป็นจะต้องให้ทุกคนไปซื้อบัตรกันตอนนี้ เพื่อมาเชียร์คนไทย
เราต้องเชียร์คนไทยฮะ ผมผมอาจจะเป็นครึ่งไทยครึ่งญี่ปุ่นแต่ใจเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ไทย
ครับ อุ้ยคุณครึ่งครึ่งครึ่งเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ แต่ผมเชียร์เดชดำรงร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนั้นเนี่ยก็คือว่าเราลงทุนกันเกือบสี่สิบล้านทีมงานที่บินเข้ามาจากเมืองนอกหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ครับ
นะคือเราต้องการทำอะไรที่มันเป็น world standard หนุ่มๆไทยจะชอบนะครับก็คือว่าสาวลิงเกรลเนี่ย
อ๋อผมเห็นแล้ว
นะฮะเราส่งตรงมาจากเกาหลีใต้หมดเลยนะฮะเราจะมากันเจ็ดคนครับ
แล้วก็ถ่ายสดทั่วโลกเจ็ดสิบประเทศหนึ่งพันล้านบ้านครับ
เจ็ดสิบประเทศ คือจริงๆผมดูคลิปมาเยอะมาก
อ่า
ใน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 ของวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ย
YouTube อะไรพวกนั้นฮะ ครับครับ
แล้วผมจะบอกว่ามันไม่เหมือนในนั้น ต้องไปอยู่ในนั้นแล้วมันจะไม่เหมือนการดูคลิป
มันคือ
มันมีมีรายละเอียดที่ทำให้เราโอ้โห
ฮะ โห
เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เราอยากให้วันนั้นมันเป็นวันที่คนไม่มาจะเสียดายครับ
เป้าหมายสมมุติผ่านอันนี้ไปมองมองว่าการการทำให้มันเป็นที่รู้จักมากขึ้นในประเทศไทยมีมากกว่านี้ไหมครับมากกว่าอีเวนต์อันนี้ไหมครับ
Vision ของผมครับในภายในสามปีหรือว่าห้าปี เราจะมีรายการทุกอาทิตย์ทั่วเอเชีย
อ๋อ
แล้วก็แต่ไทยสดทุกอาทิตย์ที่เมืองไทยด้วยแล้วก็มาเมืองไทยเอ่อปีหนึ่งสองครั้ง
ครับ อืมอืม
เราจะมีอีเวนท์ที่เบจิงเซี่ยงไฮ้
ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ที่ที่อะไรต่างๆ
ปักกิ่งเออใช่หรือว่าเกาหลีหรือว่าโตเกียวหรือว่าฮ่องกงอย่างนี้ แล้วก็เมืองไทยด้วยแบงคอกด้วยเราเราจะรวมทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็จะกลายเป็นกีฬาใหญ่ที่สุดทั่วเอเชีย
อ่าโอเค
คือถ้าเกิดสมมติเราดูบอลใช่ไหมครับมันจะมี
ครับ
English Premier League ใช่ไหมครับแล้วมันจะมีลีกเขาเรียกว่าลีกลีกป้อนนะป่ะ
ครับ ที่จะไต่ขึ้นไปหาลีกนี้
ใช่ครับผมว่ามันก็เป็นไปได้อนาคตที่เราจะมีลีกภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า minor league อะฮะ
เราจะมีอย่างนั้นแบบที่เมืองไทย แล้วก็เราจะมี reality ที วี show สำหรับคนไทยที่อยากขึ้นกลายเป็น the next superstar the next superstar ใน
นักสู้
ONE Championship เอ่อก็เรามีแผนเยอะครับ
ผมดีใจอย่างหนึ่งชัดเจนเป็นรูปธรรมเลยก็คือนี่จะเป็นถนนอีกสายหนึ่งของนักมวยไทยที่เกษียณอายุจากการต่อยมวยไทยแต่เก่ง
ครับ ครับ
แปลว่าอายุคุณไปต่อได้ในถนนสายนี้
ครับ
ครับ
และไปถึงแชมป์ด้วย
หรือว่ามาหรือว่ามา evolve ได้ด้วย
และมีคุณนะ หรือมาเป็นคุณครูแล้วก็มีชีวิตที่ที่ดีที่ที่ที่เก็บเงินได้ที่เลี้ยงครอบครัวได้อย่างมี
ใช่ครับใช่ครับ ครับครับ
ครับ
ความสุขสุดท้ายครับ ขอความคิดที่เป็นประโยชน์ในการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ
เอ่อพอดีผมไปเอ่อยุโรปสองสามอาทิตย์ก่อนที่เอ่อ Vienna University of Technology
อืม
เขาชวนเอ่อผมไปคุยเรื่องนี้เลย แล้วว่าผมว่ามี ห้า อย่างเอ่อให้ฝัน you กลายเป็นความจริง
ครับ
เอ่ออันที่หนึ่งเป็นความรัก you ต้อง do what you love ในหัวใจ
อืม
ถ้าเกิด you ทำสิ่งที่ you ไม่รัก you จะไม่พยายาม ร้อยเปอร์เซ็นต์และตอน you มีเอ่อ obstacles
มีอุปสรรค
อุปสรรค you จะไม่มีความสู้ แต่ถ้าเกิด you รัก you จะสู้ทุกอย่าง
อืม
ง่าย
อืม
และ you จะมีสำเร็จ
ครับ
ถ้าเกิด you ไม่มีสำเร็จ you มีความความความสุข เพราะว่า
ได้ทำสิ่งที่รักอ่าต่อให้ไม่สำเร็จก็มีความสุข
ใช่ใช่ฮะใช่ ใช่
โอเค
อันที่สองเป็นเอ่อเอ่อ mentors แปลว่าเอ่อ idols idol idol ถ้าเกิด you อยากเป็นหมอ you ต้องเอ่อมีหมอสี่ห้าคนที่ you
นับถือ
นับถือแล้วก็เรียนจากเขาหรือว่า
อ๋อ อ๋อ
ดูชีวิตของเขา
เออ
และเขาทำยังไง
เออ
จะกลายเป็นกลายเป็นสำเร็จ
ครับ
อันที่สามเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตอน you ตื่นเช้าทุกวัน you ต้องคิดว่า you อยากเป็นเอ่อขึ้นขึ้นพัฒนาเอ่อ
ดีขึ้น
ดีขึ้นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าเกิด
อ่า
you do one percent times uh, uh, seventy days ถ้าเกิดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบวัน
อ่า ก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เราจะเราเราจะเบิ้ล
อ๋อมันสมมุติหนึ่งเปอร์เซ็นต์วันนี้พรุ่งนี้มันเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งฮะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งร้อยหนึ่งมันจะเยอะกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งร้อยไปแล้ว
ครับ
และเจ็ดสิบวัน
เพราะฉะนั้นอัตรามันจะเยอะขึ้น
ผ่านแล้วก็เจ็ดสิบผ่านแล้วก็ you จะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกวันจงเก่งขึ้น
is
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็พอในอาชีพใดก็ตามแต่โอเคข้อสี่ครับ
เอ่ออันที่สี่เอ่อ surround yourself with greatness to unleash your greatness เอ่อแปลว่าเอ่อในชีวิตเราทุกคนมนุษย์ ถ้าเกิดเราอยู่กับมีเพื่อนห้าคน เอ่อกินยาเสพติดเอ่อเป็นคนที่กินเหล้าไม่ทำงานไม่เป็นคนขยันเอ่อเอ่อขยันเอิ่มเราจะกลายเป็นอย่างนั้น We are the product of the five people we spend the most time with in life.
อ๋อ เราจะเป็นยังไงก็คือเราใช้ชีวิตกับใครสักคนที่ใกล้ชิดเราที่สุดห้าคน ห้าคนนั้นเป็นยังไงเราจะกลายเป็นแบบนั้น
ใช่ครับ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 
จงเลือก อ่าโอเค
แล้วก็อันที่ห้าเอ่อ warrior spirit เราต้องมีใจสู้ ใจสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกวัน ทุกนาที ถ้าเกิด you อยากมีใจสู้ you น่าจะไปเรียนมวยไทย
เออ
มวยไทยจะให้ you
สอนเรื่องหัวใจ
ใจแข็งแข็งขึ้นเอ่อสำหรับเอ่อ
เออ
ชีวิต เพราะว่าทุกมนุษย์เราจะมีช่วงลำบาก ช่วงร้องไห้ ช่วงแย่ แต่ถ้าเกิด you มีใจสู้ you จะปลอดภัยครับ
อืมนี่คือสปิริตที่ได้จากมวยไทย
ครับ
คุณจะได้จากยังไงก็ได้ขอให้มีใจสู้
ใช่ครับ
คุณสุกี้ขอข้อคิดแบบนี้ฝากท่านผู้ชม
อันแรกเลยก็คือว่าทำสิ่งที่เรารัก แบบที่ชาตรีพูดมันจะสำเร็จไม่สำเร็จเราเราใช้ชีวิตแบบคุ้มอ่ะใช่ไหมครับเอ่อไอ้ช่วงวิกฤตเนี่ยคำถามนี้ที่ผมเจอบ่อยมากเลยคือผ่านวิกฤตมาได้ไง ไอ้ช่วง เก้าสิบเจ็ด นะครับ
ครับ
ตอนนั้นเบเกอรี่
ต้มยำกุ้ง
แปดสิบ ล้าน
เออ
ผมจำได้ <laughs> แล้วผม
กำไรแปดสิบล้านเลย
no หนี้สิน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 ตอนนั้นผมยี่สิบเจ็ดเอง
อ่า
แล้วสิ่งที่ผมจะพูดกับคนคืออยู่ต้องชกเรื่อยๆอ่ะ ชกไปเรื่อยๆแต่ชกแบบมีสติ
อ่า
ไม่ใช่ชกแบบ
อ่า
โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย
ก็คือใจสู้อยู่แหละ
ต้องใจสู้อะต้องใจสู้
กลับมาไม่ยอมเลิกชก
อืม
อ่า
ใจสู้ขยันว่า
ใจสู้ขยันรักสามละ
รักแล้วก็ balance
สมดุล
เลยสมัยก่อนที่ผมจะทำงานศุกร์เสาร์อาทิตย์
ก็สมดุลก็คือระหว่าง ขยันหนักกับพักผ่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องหยินหยางอ่ะต้องต้องทำให้สมดุล
ยิงหยางอะครับอืมใช่ยิงหยาง เดี๋ยวนี้วันศุกร์มาผมก็แบบโอเคเดี๋ยววันจันทร์ อันนี้ชอบโทรมาวันเสาร์ <laughs> ไม่รับสายเดี๋ยววันวัน
ไม่ไม่คุยเรื่องงาน
วันจันทร์ค่อยคุยกันใหม่
อ่าโอเคอ่าเหล่านี้เป็นข้อคิดที่ผ่านการพิสูจน์ด้วยกาลเวลาด้วยเหตุการณ์จริงที่แต่ละคนเจอแล้วเขาก็ผ่านมาได้ด้วยกลไกแบบนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมจะทำงานอะไรผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็จะผ่านไปได้ด้วยกลไกอีกหลายๆอย่างแต่นี่เป็นข้อเสนออย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าน่าสนใจมากๆฝากไว้นะครับวันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเราไปเจอกันที่เอ็ม
ครับ
เอ็ม เอ เจอผมไม่แน่ผมอาจจะติดงานไปทันหรือเปล่าไม่รู้เจอลูกผมแน่ๆ Impact Arena ครับขอบคุณทั้งสองท่านอีกทีครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ที่ Impact Arena นะ ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ในรายการเจาะใจศุกร์หน้านะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ